แวบ ครับสวัสดีครับดูดีมีสาระกลับมาพบกับพี่น้องอีกคลิปหนึ่งครับผม เมื่อนี้ครับเป็นคลิปสบายๆครับ เป็นคลิปตอนเย็นๆเมื่อนี้เขาจะมีน้องมาเฮ็ดกินให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งครับเห็นนะครับมาเบิ่งครับนี่ครับ ข้างล่าง มาม่าครับมาม่า อ่า มีน้ำยำครับน้ำยำเขาเขาเขาเลือกเอาเป็นน้ำยำขวดเลยครับเฮ็ดง่ายครับ ผมบอกครับเห็นนะครับ ยำมาม่าครับอ่า แค่แหละโอ้ เป็นไง ว้าว ว้าว ว้าวสวย ครับ เรียบร้อยแล้วครับทีนี้เขามาเฮ็ดยำครับโอ้ขนาดนี้ อู้ป๊อกป๊อกป๊อกแซ่บๆเด้ออะไรเขาจะย่ำเครื่องครับ นี่ครับนี่ครับนี่ลูกชิ้นครับนี่ลูกชิ้นปลาโอ้ ลูกชิ้นปลาเด้งๆครับเด้งๆโอ้ครับ หมูสับอู้ครับอู้ครับ เดี๋ยวนี้ปรุงเครื่องครับ นี่ครับใส่มาเลยใส่เลยครับใส่เลยอู้ อืมครับนี่ครับ ใส่ครับใส่ แล้วเขาต้องยำยำเครื่องนะครับ ว้าว การยำอาหารพวกเส้นเขาต้องยำเครื่องครับยำหมูมันเขาเขารสเขาชาติครับ เดี๋ยวใส่เส้นที่หลังครับนี่ครับโอ้ หอมครับที่นี่ก็ใส่ผักครับนี่ครับผัก กะหล่ำครับแล้วก็ครับ หัวหอม ขึ้นช่ายครับ ใส่หมดเลยครับ นี่ครับ อันนี้เราเห็ดเป็นยำยำธรรมดาครับเดี๋ยวเขาใส่เส้นที่หลังครับ ที่สำคัญการทำยำต้องให้ยำน้ำยำเข้าเครื่องของพวกพวกหมูพวกผักกันครับรสชาติถึงจะอร่อยครับ อู้ครับ อ่า อันนี้เข้าเครื่องครับทีนี้เขาก็ใส่ผักอันสุดท้ายครับนี่ครับ มะเขือเทศมะเขือเทศใส่ที่หลังครับเพราะว่าเดี๋ยวมันเละครับเวลาเขากวน อ่าเสร็จครับที่นี่อ่าพระเอกของงานนี่ครับเส้นครับเส้นล้วนๆอู้ครับขออนุญาตครับ ว้าวครับนี่ครับ อู้ ว้าว เห็นไหมครับเสร็จแล้วครับนี่ สีพอยังครับ ว้าว การกวนระวังมะเขือเทศมันจะแตกครับจะไม่อร่อยครับ เดี๋ยวเพิ่มความจิ๊ดจัดค่ะอีกครับ ปุ๊บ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 อู้ โอเคนี่ครับเรียบร้อยครับว้าว เดี๋ยวไปดูครับ ว้าว ครับ เสร็จแล้วครับนี่ครับโอ้มีลูกชิ้นครับ ลูกชิ้นปลาครับนี่ครับ ชิ้นปลาครับเดี๋ยวเราไป กินครับโอ้ครับนี่ครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับ อันสุดท้ายครับนี่ครับเพิ่มความมันครับ ถั่ว ลิสง โอเคครับเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเข้าไป กินยำกันครับไปครับ วับ เสร็จแล้วครับ ยำมาม่า อาหารผู้เฒ่า <laughs> นี่ครับอู้ครับ อู้ บิ๊กบิ๊กบิ๊กจานมึงง่ายเลยครับอู้ครับ อู้เห็นแล้วน้ำลายแตกเดี๋ยวเข้ามาจัดครับโอ้ครับเนี่ย เทน้ำครับเดี๋ยวติดข้อครับ อืม โอ้ครับ ป้องกันการเผ็ดครับเพราะว่าเมื่อกี้ใส่ ไปเยอะเลยครับมา แบบ ครับมาแล้วเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจัดเลยครับ ว้าว โอ้ โอ้ ว้าว อืม โอ้ อืม เห็นไหมครับติดข้อแล้วมากๆครับตอนนี้ ก็เห็นลองข้อครับ อืม ลูกชิ้นปลาครับ มาม่า สี่ห่อครับ ว้าว อืม อืม ผักก็ใส่เรียบร้อยครับ ผักใส่ลงไปครับ โอ้แบบว้าว หมุนๆครับนี่ บางคนก็นิยมใส่ตะเกียบครับ แต่ส่วนตัวผมขออนุญาตส้อมครับ อืม ครับอืม เส้นยาวเดียว สำนักมา ยี่ห้อมาม่าครับ อืม ขออนุญาต ถั่วยังไงครับนี่ไหมครับใส่ถั่วของ อืม อืมบ่ครับจ่อย อืม นี่ครับ นี่หมูสับ หมูสับกับผักขึ้นฉ่ายครับ นี่ครับโอ้ว้าว อืม ครับโอ้ อืม ชิ้นเด้งๆครับ ชิ้นปลาครับ เมื่อนี้คิดอยาก เฮ็ดคลิปนั่งกินครับ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเข้าไปนั่งต่อคลิปอีกครับเดี๋ยวเราหาตัดต่อว่าคลิปวิดีโอที่เราถ่ายมาครับที่เราไปเบิ่งหมอลำสาวน้อยครับ มีคลิปยังไงครับเดี๋ยวเรามานั่งตัดดีกว่าครับแต่ว่าคลิปนี้คลิปนั่งกินกันมา ส่วนมานั่งเบิ่งว่ากินหยังครับ แต่ว่าที่นี่นะครับอีกเดือนกว่าครับ เดี๋ยวเราเจอกันนะครับยี่สิบเอ็ดกันยายนวันปิดวงสาวน้อยครับเดี๋ยวไปครับ เอฟ ซี สาวน้อยบ่ต้องห่วงนะครับไปแน่ครับ อยู่บ้านติดกันไม่ยากครับเดี๋ยวไป อืม นี่ครับ อันนี้ครับมะเขือเทศนะครับนี่มะเขือเทศครับเห็นไหม อืม ลูกชิ้นปลาครับ แซ่บ เดินเทียกินเทียครับยำมาม่า ครับดูมะเขือเทศครับ นี่ครับ ส่วนตัวผมมักเป็นตัดเป็นชิ้นครับบ่ให้เป็นชิ้นยาวเวลาเฮาเฮาซ้อนตามครับมันกินง่ายครับ นี่ครับโอ้ยครับ สตาร์ทรถแถวนี้เนาะส่วนกินเบียร์ซะเนาะ อืม อืม รสชาติดีครับ เส้นต่อครับ ขณะนี้เส้นได้ได้ดูดน้ำหมดแล้วครับ โอ้ครับโอ้ยบ่สิยืนกินวะครับ บ่สิได้ยืนเอาวะเนี่ยครับโอ้เนี่ย อืม เริ่มเผ็ดแล้วครับ ว้าว โอ้ อืม ลูกชิ้นปลาครับ อืม อืม โอ้ครับมันสิได้ยินกินแล้วครับ อืม โอ้เผ็ดครับขอกินน้ำ เนื้อหัวออกแล้วครับ ว้าว โอ้ อืม ว้าว สำหรับคลิปนี้ก็สิบ่กินให้เบิ่งหมดเด้อครับ เพราะว่า เดี๋ยวสิมีโครงการกินอยู่ต่ออยู่ครับแต่ว่ามันสิติดลิขสิทธิ์ครับเพราะว่าได้กินกับของมึนเมาครับ ก็เลยต้องว่ากินบ่หมดเด้ครับอันนี้กินกับโค้กซื่อครับ ต่อไปจะกินกับเป็นกับแกล้มครับก็เลยอ่า จะกินแบบว่าพอประมาณนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ นี่ครับกิน แต่ว่ากินบ่หมดเด้ครับอืม อืม รสชาติดีสุดยอดครับ อันซ้ำนี้เหลือไว้กันครับอย่าว่านะครับว่าว่ากินบ่หมดบ่แม่นสิบ่หมดครับ แต่ว่าสิเป็นนั่งนั่งโจ้อยู่ครับ ของสิมันขาดบ่ได้ครับ อืมมันเป็นกับแกล้มไปแล้วไหมครับ แล้วกี้ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เด้อฝากกดติดตามครับนี่ครับ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับช่องดูดีมิสลาครับ เดี๋ยวจะหาคลิปสนุกสนานหรือว่าคลิปม่วนๆมาล่ำมาให้เบิ่งครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสถานที่ท่องเที่ยว อยู่หม้องใดในใกล้ๆที่พ่อไปได้เดี๋ยวสิพาเบิ่งครับหม้องใดไปได้ก็สิพาเบิ่งครับไปบ่ได้ก็สิพยายามไปให้ได้ครับรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ
ตนตนมนวันตาวันตาเรียนตอนตอนตาวันตาตอนตอนวันเออ